สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมน้องกัน ETON GROUP สำหรับ Toyota Crown นะครับรถหรูคู่แดนอาทิตย์อุทัยมากว่า หกสิบแปด ปี ซึ่ง generation นี้เป็น generation ที่ สิบหก แล้วนะครับผม ซึ่งเปิดตัวมาด้วยกัน สี่ ตัวถังครับ ซึ่งตอนนี้มาแล้ว สอง ตัวถังด้วยกันนะครับ ตัวถังแรกนะครับจะเป็น Toyota Crown Crossover เก๋งยกสูงนะครับ ด้านท้ายลาดยาวสไตล์ Fastback นะครับผม ด้านนอกดีไซน์เรียบหรูและสวยงามนะครับผมมาพร้อมกับโคมไฟด้านหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับ มีที่ฉีดน้ำโคมไฟหน้าให้เรียบร้อยนะครับ และมากับล้อแม็กที่สวยเข้าซุ้มล้อพอดี ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม พร้อมเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด สองพันห้าร้อย ซีซี ให้อัตราการเร่งที่ดีมากนะครับ และประหยัดน้ำมันมากๆด้วยครับ ภายในกว้างขวางเรียบหรูดีไซน์ด้วยสี two-tone เบาะหนังทั้งคัน เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า เบาะฝั่งคนขับสามารถ memory ได้ สอง ตำแหน่ง พวงมาลัยปรับระดับแบบไฟฟ้า และพวงมาลัยสามารถ control เครื่องเสียงและควบคุมความปลอดภัยได้จากก้านพวงมาลัย เกียร์เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้า control แบบจอยสติ๊กสามารถควบคุมเกียร์ได้ง่ายมากขึ้นสำหรับ Crown Sport เอส ยู วี คันนี้นะครับ เป็นตัวถังที่ สอง ของ Crown Series ต่อจาก Crown Crossover นะครับ คันนี้นะครับ Crown Sport เอส ยู วี คันนี้ดีไซน์ด้านหน้าสวยงามมาก มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบ สอง ชั้น ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เรียวยาวตามตัวรถเลยนะครับ ให้เข้ากับกันชนท้ายสีดำ มาพร้อมกับล้อแม็ก Android รมดำด้วยนะครับ ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เบนซินไฮบริดนะครับ ซึ่งให้อัตราการเร่งที่ดีมากนะครับผม และประหยัดน้ำมันมากๆด้วยครับ ภายในดีไซน์แบบสปอร์ต ห้า ที่นั่ง เบาะหนังสีดำทั้งคัน เบาะคู่หน้า control ด้วยระบบไฟฟ้า พวงมาลัยปรับระดับแบบไฟฟ้า พวงมาลัยสามารถ control เรื่องความปลอดภัยและ control เครื่องเสียงได้ด้วย เกียร์มาแบบเกียร์ไฟฟ้า control ได้ง่าย หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ touch screen ขนาด สิบสอง นิ้ว สามารถควบคุมความบันเทิงได้ทั้งหมด มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนะครับ ETON GROUP เรามีรถพร้อมส่งมอบทันทีครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจ Toyota Crown นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Crown Crossover หรือ Crown Sport นะครับ ตัวจริงเสียงจริงสามารถมาสัมผัสได้ที่โชว์รูมอีตันศรีนครินทร์นะครับ และอีตันเรานะครับยังมีถึง สาม สาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาศรีนครินทร์สาขารัชดา และสาขาเชียงใหม่นะครับผม ส่วนใครที่สนใจนะครับอยากโทรเข้ามาสอบถามเบื้องต้น ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า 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 แปด ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ